โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ อันเป็นสรณะที่พึ่งอันสูงสุด ของพุทธบริษัททั้งหลาย ขอถวายความเคารพมายังพระคุณอาจารย์ ท่านพระครูสุนทรธรรมสาธิต ผู้เป็นประธานสงฆ์ณสถานที่แห่งนี้ ท่านพระครูปลัดละไม ทิตธรรมโม เจ้าอาวาสวัดชาวพุทธแห่งนี้ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง พร้อมทั้งท่านพระเถรานุเถระ ผู้ร่วมประพฤติพรหมจรรย์ทุกๆรูป ขอเจริญในธรรมจงมีคณะท่านเจ้าภาพ ตลอดถึงบรรดาญาติโยมทั้งหลาย วาระโอกาสต่อจากนี้ไป ก็จะได้แสดงธรรมีกถา เพื่อเฉลิมฉลองศรัทธาความเชื่อ และวิริยะ คือความภาคเพียรของท่านทั้งหลาย ให้ได้รับประโยชน์โดยทั่วถึงกัน สำหรับในวันนี้ก็จะได้แสดง อานิสงส์ของกฐิน ให้ท่านทั้งหลายได้รับความตามสมควรแก่เวลา ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงอยู่ในอาการที่สงบ สงบกาย สงบวาจา และสงบใจ ในครั้งพุทธกาล พระพุทธองค์ท่านก็ทรงแสดงธรรม ในยามในตอนในที่ ผู้ฟังสงบ ในครั้งพุทธกาล พระพุทธเจ้าท่านก็แสดงธรรม ผู้ฟังก็ไตร่ตรองใคร่ครวญในธรรมนั้น แล้วก็ได้บรรลุกันเป็นจำนวนมาก ในปัจจุบันนี้ มี เรียกว่าสิ่งต่างๆมารบกวนในการฟังธรรม เลยบรรลุธรรมกันได้น้อย ฉะนั้นในวันนี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย จงตั้งกายให้สงบ ตั้งวาจาให้สงัด ตั้งจิตให้มั่นคง แล้วก็จะได้แสดงธรรมะเป็นปกิณกธรรม ให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังตามสมควรแก่เวลา วันนี้มีการทอดกฐินสามัคคี แห่งวัดชาวพุทธของเรา มีคุณโยมพ่อบุญทัน คุณโยมแม่สวัสดิ์ คุณโยมแม่ยุ คุณโยม แม่ คำยุน ได้เป็นประธานกฐิน แล้วก็ตั้งใจ จองไว้ตั้งแต่ปีก่อนนู้น ก็บอกว่า ให้อาตมาได้มาจำพรรษาที่นี่ ด้วย คุณโยมแม่โยมพ่อท่านจะเป็นประธานกฐิน ก็อาตมาก็ได้มาตามนั้น เพราะว่าเป็นเจ้าภาพกฐินเนี่ยก็เป็นได้ยากเหมือนกันโยม ผู้ที่จะเป็นเจ้าภาพกฐินต้องมีเรียกว่า ความตั้งใจ ความมั่นคง ถามว่า ต้องมีเงินทองมากไหมเป็นกฐิน เป็นเจ้าภาพกฐินได้โยม ท่านบอกว่าไม่จำเป็นดอก เพียงแค่นำผ้าไตรมาชุดหนึ่งเท่านั้นแหละ ก็มาถวายแก่พระสงฆ์พร้อมด้วยบริวาร แต่นั้นก็สามารถกระทำได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี แต่เพียงเป็นผู้ที่มีจิตเลื่อมใส มีใจศรัทธา มีความตั้งมั่น ที่จะเป็นเจ้าภาพในการทอดกฐินก็สำเร็จลุล่วงโยม เหมือนกับคุณโยมพ่อ บุญทัน คุณโยมแม่สวัสดิ์ คุณโยมแม่ยุ คุณโยมแม่ยุนนี่ ท่านก็มีความตั้งใจแล้วนะว่า อย่างไรก็แล้วแต่ ก็จะต้องทอดให้ได้ แม้จะมีอุปสรรคอยู่ เหมือนคุณโยมแม่สวัสดิ์นี่ก็มีอุปสรรคหลาย อุปสรรคอย่างไร ป่วย ไม่สบาย ไข้ นอนโรงพยาบาลอยู่เป็นเวลาหลายวันนู่น หน้าที่ของลูก หน้าที่ของหลาน หน้าที่ของสามีนี่ ก็จะต้องคอย ปกป้อง คอยดูแล คอยอุปถัมภ์ อย่างไรก็อย่าเป็นอะไรเสียก่อนนั่น ทอดกฐินเสียก่อน บุญกฐินนี่โยม อานิสงส์การทอดกฐินนี่ ที่หนักก็จะเบา ที่ทุเลาก็จะหาย ตอนนี้ก็หายดีหายดีแล้ว ก็โยมแม่สวัสดิ์นี่ เข้าโรงพยาบาล ลูกๆ หลานๆ สามีนี่ ต้องคอยประคับประคองนั่น ก็เป็นเวลาหลายวัน แต่ว่าบัดนี้อานิสงส์ของกฐินนั่น ท่านก็หายดิบหายดี แล้วก็มาที่วัดอยู่บ่อย แม้แต่ปัจจุบันนี้นี่เดินก็คล่อง ตีฆ้องก็ดัง <laughs> โอ้ ยังตีดังดีเนาะ นี่อานิสงส์การตีฆ้องประจำ อย่างมาตีฆ้องประจำ ก็เลยทำให้มีสุขภาพที่สมบูรณ์ พลานามัยที่เข้มแข็ง แม้แต่ร่างกายที่อ่อนแอนะโยมนะ หรือว่าภายนอกเข้มแข็งแต่ภายในก็เรียกว่าเหมือนกับ บ้านเก่าเนี่ย จะอยู่จะอาศัยก็เดี๋ยวฝนตก ก็หล่นลงมาแดดออกก็ถูกแดดถูกฝน เหมือนกับบ้านเก่าบ้านเรือนที่มันชำรุดแล้ว แต่ว่า จิตใจเข้มแข็ง จิตใจที่เข้มแข็งทำให้คุณแม่โยมแม่สวัสดิ์นี่ท่านก็ฮึดสู้ขึ้นมา วันนี้ก็ดูเนี่ยมาเด่นเป็นประการอยู่นั่น มานั่งเด่นเหมือนกับเทพธิดา คู่กับเทพบุตรนั่น คุณโยมแม่ยิ้วก็เหมือนกันท่านก็มีเหมือนกับเทพธิดา มานั่งให้เราได้ชื่นชมบารมี ผู้ที่เป็นเจ้าภาพนี่คือเป็นผู้เป็นใหญ่นะโยมนะ เหมือนกับเราแต่งงานเราเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็เป็นใหญ่นั่น เป็นใหญ่เหมือนกับพระเจ้าแผ่นดินก็เป็นเจ้าเหมือนกันก็เป็นใหญ่ วันนี้เจ้าภาพเนี่ยท่านก็เป็นใหญ่ในพิธีนี้ ก็มาให้เราได้ชื่นชมบารมี อันนี้ก็อานิสงส์ของกฐินนี่ทำให้เราเรียกว่า ที่ป่วยหนักก็จะหาย ที่เรียกว่าที่มันเกินไปก็จะทำให้ดีขึ้น นี่อานิสงส์ของกฐินที่เราจะได้รับว่าให้เรามีความสุขโยม เพราะฉะนั้นกฐินนี่ท่านบอกว่าใน1 ปีก็มี1 เดือน ใน1 เดือนก็มี1 วัน ใน1 วันก็มี1 ครั้งโยม กฐินที่เราเห็นเนี่ยที่เรามาทอดเนี่ยใน1 ปีทอดได้1 เดือน1 เดือน1 เดือนที่กฐินจะทอดได้เนี่ย ใน1 เดือนนั้นก็มี1 วันอีกว่าชาวพุทธเราก็มาเอาวันนี้แหละเป็น1 วัน แล้ว1 วันก็ทอดได้เพียง1 ครั้งโยม วันนี้ก็ทอดได้ครั้งเดียวพอทอดเสร็จนี่ตอนบ่ายก็ไม่ได้แล้วนะใครมาทอดก็ไม่ได้แล้วตอนเย็นใครจะมาทอดอีกก็ไม่ได้แล้วในวันนี้ เรียกว่าเป็นบุญใหญ่เป็นอานิสงส์ใหญ่การทอดกฐินเนี่ยเป็นการละทานอยู่ เป็นการละทานคือครั้งหนึ่งเป็นการที่ว่าพระพุทธองค์ทรงเป็นพุทธบัญญัติ ว่าพระสงฆ์นี่ท่านจำพรรษาแล้ว3 เดือน วัดชาวพุทธของเราเนี่ยก็จำพรรษา3 เดือนครบนะโยมนะสบายใจได้ โยมมาทอดกฐินวันนี้ไม่ต้องแคลงใจโอ้วัดชาวพุทธเนี่ยจำพรรษาไม่ครบองค์อ่ะ มีแค่3 รูป2 รูปเนี่ยจะทอดกฐินได้หรือ ไม่ต้องห่วงนะประธานกฐินนะ ว่าชาวพุทธของเรามีตั้ง6 รูปนู่น มี6 รูปก็สบาย ก็จำพรรษาครบ6 รูปโยมก็นำกฐินมาทอดให้ได้นี่ก็เป็นการละทานเป็นพุทธบัญญัติพระพุทธองค์ทรงตรัสเอาไว้เป็นพระบรมพุทธานุญาต ว่าให้ญาติโยมได้นำกฐินมาถวายได้ หลังจากที่พระสงฆ์ท่าน เรียกว่าทุลักทุเล3 เดือนโยม จำพรรษา3 เดือนนี่พระใหม่บอกว่า3 เดือนเหมือนกับ30 ปี เคยบอกให้โยมฟัง เพราะว่าการบวชเป็นพระนี่ก็ยากเหมือนกันนะโยมนะ ต้องอดโน้นอดนั้นทนโน้นทนนี้ จะทำให้เหมือนโยมก็ไม่ได้ อันโน้นหน่อยก็ผิดศีลอันนี้หน่อยก็เป็นอาบัติ แต่ว่าพระสงฆ์ที่ท่านอยู่ได้เนี่ยก็เพราะว่าใช้ขันติธรรม ใช้ขันติธรรม อาตมาบวชมาแล้ว37 ปีโยม เหมือนกับ37 วัน เอาสิ อาตมาบวชมาแล้ว37 ปีเหมือนกับ37 วัน แต่พระใหม่บอกว่าบวชมา3 เดือนเหมือนกับ30 ปี เอาสิโยมกับพระใหม่อ่ะ เพราะว่ามันต้องอดต้องทนอ่ะ ต้องขัดต้องเกลาโยม ปฏิบัติโดนก็ไม่ได้พระใหม่ก็บอก พระใหม่บอกว่าโอ้นั้นก็ผิดอันนี้ก็ผิดอันนั้นก็ทำไม่ได้อันนี้ก็ทำไม่ได้สึกดีกว่าแน่ จริงไหมโยม มีเยอะเมืองไทย เมืองนอกก็มี บวชแค่1 วันก็ไม่ไหวแล้วสึกก่อน แต่ว่าพระสงฆ์ที่อยู่วัดชาวพุทธของเรานี่โอ้ภาษาเยอะๆทั้งนั้นนะโยมนะโยมก็สบายใจได้ สวดมนต์ไม่ขาดบำเพ็ญสมาธิไม่ขาด อะไรที่พระพุทธองค์ทรงห้ามก็ งดเว้น ไม่ไปล่วงละเมิด ที่โยมเห็นปัจจุบันเนี่ยเพราะว่า ล่วงละเมิด อะไรไม่รู้เลยนะโยมนะโยมก็รู้ๆกันอยู่นะ นั่นเพราะว่าล่วงละเมิด ครั้งพุทธกาลก็มีโยมไม่ใช่ปัจจุบันอย่างเดียวโยมอย่าไปท้อนะ โยมฟังโน้นฟังนี้ฟังนั้นเอาอีกแล้วฟังโน้นฟังนี้ฟังนั้นเอาอีกแล้วโยมอย่าท้อครั้งพุทธกาลก็ยังมี เพราะว่า บวชมาแล้วไม่ได้ปฏิบัติ ไม่ได้ฝึกฝนไม่ได้อบรม แต่ผู้ใดก็แล้วแต่ที่บวชมาแล้วฝึกฝนอบรมเนี่ยทั้งอดทั้งทนเนี่ยโยม ก็เลยทำให้ไม่เกรียม อะไรไม่เกรียมกิเลสไม่เกรียม <laughs> นะ เอาแต่กิเลสไม่เกรียมแหละในวันนี้โยมญาติทั้งหลายก็มาร่วมกันทอดกฐินเป็นการละทาน ก็หลังจากนี้หลังจากวันนี้ไปก็ถ้าโยมมาทอดอีกก็เป็นการทอดผ้าป่าสามัคคี ไม่เรียกกฐินสามัคคีแล้ว เป็นผ้าป่าสามัคคี เพราะฉะนั้นก็จะได้กล่าวอานิสงส์ให้โยมญาติท่านทั้งหลายได้ฟังสักเล็กๆน้อยๆก็เวลาก็คล้อยไปแล้วบางท่านก็มาจากต่างรัฐนะมาจากต่างที่การอานิสงส์ที่จะพึงเกิดขึ้นแก่คุณโยมก็มีหลายอย่าง ท่านบอกว่าอานิสงส์ของโยมนั้น อานิสงส์ที่จะเกิดขึ้นคือได้เกิดเรานั้นเป็นได้เกิดในร่มเงาพระพุทธศาสนา เกิดมาในสกุลสัมมาทิฏฐิ เป็นครอบครัวที่อบอุ่น พากันสร้างแต่คุณงามความดีอยู่ ประการต่อมาก็ ทำให้เรามีอวัยวะที่ครบถ้วนนะไม่ทุพพลภาพมีความสมบูรณ์ไม่มีความเดือดเนื้อร้อนใจในการดำรงชีวิตอยู่ ประการต่อมาท่านบอกว่าทำให้เรามีผิวพรรณที่ผ่องใส เปล่งปลั่งสมบูรณ์ไปด้วยอากัปกิริยาอาการต่างๆของร่างกาย ประการต่อมาท่านบอกว่ามีสมบัติใช้จ่ายไม่ขาดสาย เหมือนกับพ่อ บุญทันแม่สวัสดิ์แม่ยุแม่ คำยุ้นนี่นะ นี่เรียกว่าท่านทั้งหลายที่มาทั้งหมดเนี่ยก็เรียกว่าเป็นผู้ที่มีสมบัติตักไม่พร่อง มีมาเรื่อยๆถึงแม้ว่ามันจะออกไปแต่ว่าปัจจัยส่วนนั้นก็จะมาเรื่อยๆโยมไม่ต้องไปเสียดาย นะในทรัพย์สมบัติที่โยมทำบุญมาก็ไม่ต้องไปเสียดายในทรัพย์สินทำให้เรามีกินมีใช้อย่างสมบูรณ์ ประการต่อมาอานิสงส์ของโยมท่านบอกว่าเมื่อเราละจากโลกนี้ไปแล้วก็ทำให้ไปสู่สุคติ ไม่ไปแวะอยู่ใน ทุกขติ ทุกขติคือความ นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานนี่ท่านบอกว่าอานิสงส์บุญของเราที่ได้ทำเนี้ยจะทำให้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ถ้าเราเป็นนักปฏิบัตินี่เหมือนกับแม่สวัสดิ์เหมือนกับพ่อบุญทันแม่ยิ้วแม่ยุ้นนี่ก็เป็นนักปฏิบัติมาถือศีลอยู่ทุกวันพระนั่นแต่ถ้าเรามีศีลอย่างนี้แล้วให้เราปฏิบัติอย่างเรื่อยๆไปเนี่ย ทำให้เราไป สู่นิพพานได้อยู่ ทำให้เราสู่นิพพานได้เพราะอานิสงส์แห่งศีลอานิสงส์แห่งการปฏิบัติธรรม แล้วก็อานิสงส์แห่งการทอดกฐินสามัคคีด้วย ประการต่อมาอานิสงส์ก็คือได้เกิดความสามัคคี อาตมาได้เห็นเมื่อวานตอนเย็นตอนบ่ายแล้วก็เมื่อคืน ลูกๆหลานๆของพ่อบุญทันของแม่สวัสดิ์ลูกๆหลานๆของแม่ยิ้วแม่ยุ้นเนี่ยโอ้ มากันเต็มวัดเลยรถก็ไม่มีที่จอด ลูกๆหลานๆนี่ก็หลาย นี่เกิดความสามัคคี ลูกอยู่ที่ไหนหลานอยู่ที่ไหนก็มา โทรไปบอก วันนี้แม่จะเป็นเจ้าภาพกฐินเด้อ วันนี้ยายจะเป็นเจ้าภาพกฐินเด้อ มากันเด้อมากันเด้อโอ้มากันเมื่อวานนี่พลึบเต็มไปหมดเลยชื่นใจ พอมาวันนี้อีก ตักบาตรรอบบริเวณศาลาที่2 รอบหน่อย ญาติโยมก็มาช่วยกันทำให้เกิดความสามัคคีในคณะของลูกๆหลานๆครอบครัว ทำให้ได้ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาท ในการทอดกฐินที่เรามาทำบุญนี้ทำให้เป็นผู้ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตความไม่ประมาทเป็นหนทางแห่งความ ไม่ตาย แต่ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย เพราะฉะนั้นเราไม่ประมาทก็เป็นหนทางแห่งความไม่ตาย คือมีชีวิตยั่งยืนต่อไป นี่อานิสงส์ที่จะเกิดขึ้นแก่ท่านทั้งหลาย ผู้จะเป็นโยม ต่อไปอานิสงส์ของพระบ้างทีนี้โยม อานิสงส์ของพระที่จะเกิดขึ้นนี่ ท่านบอกว่าเมื่อเรารับกฐินเสร็จแล้ว เมื่อโยมทอดกฐินเสร็จ พระก็ทำการกรานกฐินเสร็จ อนุโมทนากฐินเสร็จ อานิสงส์ที่จะเกิดขึ้นแก่พระสงฆ์ก็มีอีกโยม ท่านบอกว่าพระสงฆ์เมื่อรับกฐินเสร็จเนี่ย ไปไหนมาไหนก็ไม่ต้องถือไตรครบชุดนะ ถือไปผืนใดผืนหนึ่ง ก็เป็นอันใช้ได้ ประการต่อมาก็ฉันอาหารในวงกับภิกษุได้ ประการต่อมาก็เก็บอดิเรกจีวรได้ตามความปรารถนา ประการต่อมาก็ลาภที่จะเกิดขึ้นก็เป็นของภิกษุผู้รับกฐินนั้น ประการสุดท้ายอานิสงส์ของพระสงฆ์ก็คือ เที่ยวไปไหนมาไหนโดยไม่ต้องบอกลาก็ได้ แต่ว่าตามธรรมเนียมของภิกษุนั้น มันบอกว่าเมื่อไปที่ไหนมาที่ไหนไปมาลาไหว้ ไปไหนก็ต้องบอก กลับมาก็ต้องบอก อันนี้เป็นธรรมเนียมของภิกษุที่ถือปฏิบัติมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล เพราะฉะนั้นในวันนี้อาตมาได้กล่าวถึงอานิสงส์ของการทอดกฐิน ก็เห็นว่าพอสมควรแก่กาลเวลา เพราะว่าญาติโยมทั้งหลายจะได้ทำอย่างอื่นอีก ท้ายที่สุดนี้ก็ขออ้างอิงบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย จงมาดลบันดาลปกป้องคุ้มครองให้ท่านทั้งหลาย โดยท่านคณะเจ้าภาพ และญาติญาติทั้งหลายจงมีแต่ความสุขกาย จงมีแต่ความสบายจิต นึกคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้จงสำเร็จตามความคิด จงสำเร็จตามความปรารถนาในชาติสุดท้าย ขอให้ท่านทั้งหลายได้เข้าถึงซึ่งนวโลกุตตรธรรมเจ้าทั้งเก้าประการ อันมีมรรคสี่ ผลสี่ พระนิพพานหนึ่ง อันพลันจะถึงด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ พร้อมกัน สาธุ